อ่ะผมลองแชร์ดูนะครับว่าทีมงานเราสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้ในการแชร์กันเนี่ยนะครับมันเป็นมุมมองนะมุมมองนะท่านอาจจะมองแตกต่างกันเราเราแชร์กันนะครับห้าสิ่งที่เห็นในเกมวันนี้นะครับข้อแรกเลยนะฮะเชฟของทีมไทยในครึ่งแรกดีมากๆจากการที่
อืม
เราจัดสิบเอ็ดคนแรกชุดเดิมลงเล่นเนี่ยนะฮะความเข้าใจรูปเกมเกมครึ่งแรกของไทยดีกว่าโอมานนะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงต้นครึ่งแรกอันนี้เรื่องที่หนึ่งก่อนว่าเราออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีในเกมนี้
ครับ ใช่ ช่วงแรกๆโอมานก็ไม่กล้าดัน ดันขึ้นมาสูงเพื่อจะสู้เหมือนกันนะพี่ปู เหมือนว่าต่างคนต่าง
ครับ
ต่างรอดูขณะที่ไทยเนี่ยแน่นอนว่าสไตล์ของมาซาทาดะอิชินี่ก็คือเดินหน้าเลย ไม่ได้สนอะไรละเดินหน้าแล้วก็ไทยมีโอกาสทำได้ได้ดีพอสมควร
อืม
แต่ว่าพอ พอโอมานเริ่มเข้ารูปเข้ารอยเนี่ย ไทยก็กลับมารับ แล้วก็ผมว่าบุกไทยก็ทำได้โอเคนะพี่ปู แม้ว่ามันจะไม่ได้โหดมากด้วยคุณภาพนักเตะเนาะ แต่ว่าพอถอยมารับด้วย ทีมชาติไทยก็ถอยมารับได้ดีพี่ปู ผมว่าเชฟแต่ละแต่ละแดนของทีมชาติไทยทำงานได้ดี
ครับ อืมอ่ะเรื่องต่อมานะครับห้าสิ่งที่เห็นในเกมนี้ข้อที่สองก็คือว่าทีมไทยมีแนวทางที่ชัดเจนนั่นก็คือเกม pressing เรายกระดับจากเมื่อก่อนเยอะมากนะจากตอนที่มาโน่ทำนะครับวันนี้จะเห็นว่าในเอาครึ่งแรกก่อนนะเรา
อืม ครับ อืม
press แดนบน press จนกระทั่งอ่ะโอกาสในการเข้าทำของสุภชัยอาจจะไม่เยอะแต่สุภชัยไล่ตั้งแต่บนจนถึงล่างนะอันนี้
ใช่ใช่
อธิบายแบบนี้นะครับคนอื่นๆคือแนวทางมันชัดเจนว่าลงไปแล้ววิ่งนะลงไปแล้ว press นะนั่นเป็นนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้โอมานไม่สามารถที่จะขึงเกมเข้าใส่ไทยได้เจตนาวันนี้ของโอมานคือพวกเขาต้องการมาเดินเกมบุกนะครับแต่ว่าเรา press ได้ดีมากนะครับ
อืม
press high pressing ตั้งแต่แดนบนแล้วขยับกันทุกคนอันนี้คือแนวทางที่ชัดเจนของอิชิตั้งแต่วันนี้ไปของทีมชาติไทยต่อไปในอนาคตด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ครับ เรา เราเห็นหลายๆจังหวะเลยว่าโอมานจ่ายบอลง่ายๆ เสียง่ายๆ หลายครั้งนะ จ่ายบอลออก จ่ายบอลพลาดบ้าง ซึ่งผมว่า อ่า การบีบแล้วก็นักเตะไทยมันเป็นดาวรุ่งพี่ปูแล้วมีสปีด สุภชัยวันนี้อาจจะไม่โดดเด่นในกรอบเขตโทษ
อืม
อาจจะเก็บบอลไม่ค่อยอยู่ แต่ แต่ว่าเกมรับของสุภชัยเนี่ยทำได้ดีมากพี่ปู กองหน้าตัวรับทำได้ดีมากอ่ะ ผม ผมว่าวันนี้เขาเขาไล่
ครับอืม
เขาไล่ผู้เล่น ไล่ผู้เล่นของโอมานแล้วก็สกัดกั้นได้ ได้หลายจังหวะเลย
ครับอ่ะสิ่งที่เห็นเป็นข้อที่สามในวันนี้นะครับนั่นก็คืออิชิอิเชื่อมั่นในเชฟและความเข้าใจของผู้เล่นสิบเอ็ดคนแรกว่าเล่นเกม pressing ตามแท็กติกที่เขาต้องการได้เขาใช้ผู้เล่นเหล่านี้นานไปนิดหนึ่งจนกระทั่ง
ใช่
ความเชื่อมั่นว่านักเตะเหล่านี้มีพลังเหลือเฟือมันแสดงออกให้เห็นวันนี้เราจะเห็นว่าอิชิอิเปลี่ยนตัวช้านะครับปกติเนี่ย
ใช่ นาทีที่เจ็ดสิบ
จะเปลี่ยนต้นอ่าต้นครึ่งหลังเริ่มเปลี่ยนละแล้วก็ทยอยเปลี่ยนทีละสองคนสองคนแต่วันนี้เนี่ยกว่าจะเปลี่ยนตัวคนแรกก็คือเอาบดินทร์ออกแล้วก็เจริญศักดิ์ลงไปแทนนาทีที่เจ็ดสิบนะฮะ
อ่า ครับ ครับ
ซึ่ง
อืมอืม
ตรงนั้นเนี่ยพออิชิเปลี่ยนตัวช้าแล้วก็เชื่อว่านักเตะยังมีพลังเหลือเฟือเนี่ยแรง press เนี่ยมันน้อยลงการไล่
ใช่
การที่จะพยายามกดดันให้เขาออกบอล ให้มันยากขึ้นเนี่ยมันเริ่มถดถอยไปจากครึ่งแรกนั่นทำให้โอมานมี
ใช่
มีโอกาสครองบอลได้มากขึ้นแล้วสามารถที่จะโจมตีไทยได้เยอะขึ้นในครึ่งหลัง
อืม ใช่ ใช่ครับ ก็ ก็ต้องยอมรับว่า ผมว่า อ่า อิชิอิอยาก อยากได้ shape ที่มัน มัน มันมั่นคงพี่ปู แต่ว่าพอมันนานไปแล้ว
ครับ
แต่ทุกคนที่ถูกเปลี่ยนออกมานะพี่ปู จะมีเป็นนักเตะที่มี speed ต้นที่ดี แล้วเล่นเกมรับได้ทุกคน
อืม อืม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 
พี่ปูดูว่าวันนี้บดินทร์ บดินทร์อาจจะไม่ค่อยดี บดินทร์อาจจะ <tsk> ครองบอลไม่ ไม่ค่อยได้ เปิดบอลไม่ได้อะไรเงี้ยพี่ปู แต่ว่า
ครับ
บดินทร์ก็มามีส่วนในเกมรับเยอะเช่นเดียวกัน วันนี้ปฐมพลมาไล่ถึงเส้นหลังอะในช่วงหลังๆ ถ้าใครได้ดูหลังจากที่
อืม ฮะ
ลงมาเล่นปีก ซึ่งผมมองว่าอันนี้เป็น เป็นสิ่งที่ดี เมื่อเล่นฟุตบอลเกมรุกได้ก็ต้องเล่นฟุตบอลเกมรับได้
อืมมันนำมาซึ่งข้อที่สี่นะครับในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายยอมรับว่ามันบีบหัวใจแฟนบอลชาวไทยจริงๆเพราะว่าเรารับเยอะมากมันรับโดยการถูกบีบบังคับให้รับไม่ว่าจะด้วยพละกำลังหรือว่าการที่พวกเขาดาหน้าเข้ามาใส่ทีมไทยแต่ว่าอิชิทำให้เห็นอีกอย่างหนึ่งว่าเราดูว่าอิชิจัดผู้เล่นนะครับในสองเกมก่อนหน้าเนี่ยทั้งเจอญี่ปุ่นทั้งเจอคีร์กิสถานเนี่ยจัดผู้เล่นในแนวรุกแล้วพยายามเล่นเกมรุกเข้าใส่เป็นอันดับแรกแต่พอต้องมาเล่นเกมรับในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายปรากฏว่านักเตะไทยแนวรับไทยที่หลายคนก่อนนั้นเนี่ยบอกว่าห่วงเกมรับของทีมไทยวันนี้โดดเด่นแล้วก็
<chuckles> ครับ เป็นห่วงไหมใช่ ๆ
top form มากไม่ว่าจะเป็นปฏิวัติคำไหมมีหลายเซฟนะครับที่ทำให้ปฏิวัติเนี่ยฉายแววขึ้นมาเป็นมือหนึ่งทีมชาติต่อไปในระยะยาวนะครับตอนนี้เขาเป็นมือหนึ่งนะในในเอเชียนคัพแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยความเชื่อมั่นต่างๆการเซฟในวันนี้โหปฏิวัติคำไหมเซฟได้สวยๆหลายลูกขณะเดียวกันนะครับเอเลียสดอลลอกับพรรษาเหมวิบูลย์ที่เป็นความกังวลใจว่ามันจะมีปัญหาถ้าต้องโดนโจมตีหนักๆจนกระทั่งหลายต่อหลายครั้งต้องเอากฤษดาลงไปเป็นเซนเตอร์นะครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
วันนี้เนี่ยเอเลียสดอลลอและพรรษาทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับวันไหนดีต้องชมว่าวันนี้แกนตรงกลางหน้ากรอบเขตโทษพรรษาเอเลียสแล้วก็ไปจนกระทั่งถึงตำแหน่งสุดท้ายก็คือปฏิวัติไม่มีที่ติครับมันทำให้ทีมไทยเราคลีนชีทในวันนี้บ่งบอกว่าอิชิ
ใช่ ใช่
ทำรุกได้ก็ทำรับได้
ใช่ ใช่ครับ คือการ การยืน คือปกติเนี่ยพอไทยปีนไประดับเอเชียยุคก่อน สองสาม ปีก่อนพี่ปู พอไปเมื่อไหร่แล้วโดนเมื่อนั้น แล้วเป็นคำถามมาตลอดว่าทำไมต้องกฤษดามาเล่นเซนเตอร์ กฤษดามาเล่นเซนเตอร์ วันนี้เอเลียสดอเลาะที่ ที่ไม่ประสบความสำเร็จในยุคของมาโน่เลยพี่ปู เอางี้ดีกว่า
ครับอืมอืมอืม
พอมายืนกับพรรษาแล้วเนี่ย เอเลียสดอเลาะทำ ทำได้ดีมาก ผมไม่รู้ว่าจากตำแหน่งจากแท็กติก หรือว่าจาก shape เกมรับที่มีกองกลางเข้ามาช่วย มีแบ็คเข้ามา support ทำให้เขาไม่ต้องเล่นยาก ไม่เหมือนกับที่ช่วงที่เขามาติดทีมชาติเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
ทำไมเอเลียสต้องไปนับเบอร์คู่แข่งตลอดอะไรเงี้ยพี่ปู แต่พอมาแบบนี้เนี่ยเอเลียสดูแข็งแรงมาก
อืมอืม
หนึ่งหนึ่ง เอเลียสปะทะแล้วเอาชนะได้ตลอดนะโอ้
ครับ อือฮึอ่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะครับสี่แต้มของทีมไทยนะครับที่โอกาสเข้ารอบผมว่าเยอะมากๆแล้วเปิดกว้างแล้วแต่ว่ายังไม่เป็นทางการนะครับยังไม่เป็นทางการนะครับเพราะว่ามันต้องดูผลคู่อื่นๆต่อไปนะครับรวมทั้งสายอื่นๆด้วยแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องมองไปเกมหน้าเกมเจอกับซาอุดิอาระเบียครับมันมีหลายเรื่องที่ต้องมองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโดนแบนของโกอุ้มนะฮะธีราทรจะไม่ได้เล่นในเกมหน้านะครับเพราะว่า
ครับ
ติดสองเหลืองจากสองเกมนี้นะครับวันนี้เราจะเห็นว่าอิชิอินะครับทดลองเอามิเคลสันไปเล่นด้านซ้ายในช่วงท้ายเกมแล้วเอาสุพนันท์บุรีรัตน์ไปเล่นแบ็คขวานะครับนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์เพราะว่ายังไงก็ตามในนัดหน้าเนี่ยสิบเอ็ดคนแรกไม่ใช่ชุดเดิมแน่นอนละเพราะว่าธีราทรเล่นไม่ได้ละนะครับถ้าหากว่าเราจัดตัวแบบนี้เล่นกับซาอุแบบนี้อันนี้เรายังไม่รู้สถานการณ์นะว่าก่อนเจอกับซาอุเนี่ยเราจะเข้ารอบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยังหรือต้องการอะไรตรงนั้นแต่ที่แน่ๆก็คือว่า
ใช่
สิบเอ็ดคนแรกเกมหน้าไม่มีกัปตันทีมธีราทรวันนี้เล่นนัดที่หนึ่งร้อยในนามทีมชาติไทยแต่ว่านัดหน้าไม่ได้เล่นนะครับถ้าไทยเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายธีราทรจะกลับมาอีกครั้งมิเคลสันน่าจะไปเล่นแบ็กซ้ายแทนในเกมหน้าและสุพนันน่าจะได้รับโอกาสก่อนในการเล่นแบ็กขวานะครับจริงๆแล้วมีสันติภาพจันหง่อมอีกคนนึงนะในตำแหน่งแบ็กที่เล่นได้แต่ว่าเท่าที่ดูคือมิเคลสันเล่นในทั้งซ้ายทั้งขวาน่าจะออกมาแบบนี้นะฮะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ ถูกใช่ครับ เพราะว่าเอาแบ็กซ้ายมาคนเดียวพี่ปู แล้วก็เอาแบ็กขวามา
ครับ
สาม ก็อย่างที่บอกมิเคลสัน สันติภาพจันทร์หง่อม แล้วก็สุพนันท์บุรีรัตน์ ก็ตามระบบในช่วง ในช่วงท้ายเกมเลย สิบ นาทีสุดท้ายที่สลับสับเปลี่ยนเอาธีราทรขึ้นมาเล่นกับสารัช ผมมองว่าน่าจะเป็นแท็กติกที่อาจจะเล่นนัดหน้า ถ้าหากว่ายังต้อง ต้องพยายามเข้ารอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ปู ยังต้องการคะแนนอยู่ แต่ถ้าหากว่าเข้ารอบไปแล้วก็มีโอกาส rotation เยอะ